ร้อยล้านเดอะสเปเชียลสร้างงานสร้างอาชีพขอเป็นสื่อกลางให้กับคนที่อยากมีอาชีพที่2เพราะสถานการณ์โควิดทําให้เรารู้ว่ายุคนี้อาชีพเดียวไม่เพียงพอทุกคนต้องกล้าที่จะลุกขึ้นเปลี่ยนแปลงและก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จวันนี้คุณน็อตได้รับภารกิจพิเศษในการพาทุกคนมาหาคำตอบเกี่ยวกับแวดวงของธุรกิจเครือข่ายธุรกิจที่หลายๆคนสงสัยว่าทำแล้วจะประสบความสำเร็จจริงหรือไม่ และคุณก้องมีความเกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจเครือข่ายแพลตฟอร์มออนไลน์อินดีมเทปนี้มีคําตอบครับอนกบมุบธุรกิจนะฮะมันก็มีคนที่สําเร็จมันมีคนที่ไม่สําเร็จเปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้แล้วสามารถที่จะสร้างรายได้ได้อินดีมคือแพลตฟอร์มสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SME เจ้าของโอทอปลงทุนแค่หลักพันบาท สวัสดีครับอายุน้อยร้านช่วง The Special Episode นะครับวันนี้ผมมาทำหน้าที่พิธีกรแล้วก็ทำหน้าที่ตัวแทนคนกลางในการสัมภาษณ์ธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจ MLM นะครับซึ่งหล,หลายๆคนผมเชื่อว่ามีความคิดในแง่ลบก,กับธุรกิจนี้อยู่นะครับว่าหลอกลวงหรือเปล่าทำแล้วสำเร็จจริงหรือไม่นะครับวันนี้เราจะมีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับคุณก้องครับสวัสดีครับคุณโอมครับวันนี้นะครับต้องขออนุญาตคุณก้องนะครับทำหน้าที่พิธีกรแทนนะครับผมซึ่งคุณก้องเองนะครับเราก็รู้จักกันในนามเจ้าของบริษัทมัชลูมนะครับคุณก้องเองก็มีธุรกิจมากมายหลากหลายเหลือเกินนะครับทำไมถึงมานั่งตําแหน่งประธานของบริษัทอินดีมครับอินดีมก็ต้องขอบคุณด้วยส่งรูปผมมาให้ดูด้วยว่าจริงๆว่าก้องถูกแอบอ้างชื่อเอาไปใช้หรือเปล่าก้องจริงก็ต้องขอบอกว่าผมก็ตอนนี้ก็เป็นประธานของบริษัทอินดีมครับสิ่งหนึ่งที่าสนใจ พราะอยู่ในเมืองไทยมา40กว่าปีแล้วก็มีคนที่อยู่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยประมาณ1 1ล้านคนแล้วก็แอคทีฟเนี่ยหลายล้านคนจริงๆมีบริษัทนะฮะที่อยู่ในธุรกิจเนี่ยมูลค่า79,000ล้านบาทแล้วมีบริษัทเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ประมาณแค่400บริษัทเท่านั้นเองผมก็ทำเกี่ยวกับ SME มาเป็น10ปีก็คือว่าสิ่งที่อยากทำก็คือว่าอยากให้คนมีหลายๆอาชีพอยากให้มีหลายๆลรายได้แล้วก็จุดเริ่มต้นของอินดีมเนี่ยเราเริ่มต้นว่าเราอยากจะเป็นแแพพตตฟฟออรร์์มมทีี่นึง ในการที่จะรวมของคนที่มีสินค้าหรือคนที่เป็นโอท็อป อยากจะมีช่องทางการกระจายสินค้าคแล้วก็รวมกับคนที่อยากจะมีรายได้อยากจะจะมีอาชีพพิเศษมารวมอยู่ที่อินดีมนี่คือเป้าหมายแล้ววันแรกเนี่ยเราก็เริ่มใช้ดิจิตอลแพลตฟอร์มเราใช้เทคโนโลยีเข้ามาตั้งแต่วันแรกเลยทุกคนสามารถทําที่ไหนเวลาใดก็ได้ในทุกๆสถานการณ์อันนี้คือสิ่งที่เป้าหมายที่อยากจะให้อินดีมเนี่ยเป็นแบรนด์ที่คนไทยภูมิใจครับครับผมผมเชื่อว่าหลายๆคนๆคงเคยผ่านธุรกิจเครือข่ายกันมาเยอะผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่ถูกชักชวนจากเพื่อนนี่แหละให้มาทําธุรกิจเครือข่ายหลากหลาย แบรนด์หลากหลายยี่ห้อแล้วเกินแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปไม่รอดจนทําให้เกิดอคติในใจว่าธุรกิจเครือข่ายมันหลอกลวงหรือเปล่าให้เราเสียเงินไปแล้วเราไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยแต่คนที่ชักชวนเราเนี่ยกลับได้เงินมากมายมหาศาลแล้วก็มาหลอกลวงว่าทําอย่างนั้นทําอย่างนี้แล้วจะประสบความสําเร็จคุณอมมีความคิดในด้านนี้อย่างไรบ้างครับใน,ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นอาชีพที่ดีมากๆในต่างประเทศแล้วก็มีคนไทยหลายๆคนที่อยากจะปรับ นำเอาโมเดลของธุรกิจเครือข่ายเนี่ยไปปรับเพื่อหาผลประโยชน์เข้ากับตัวเองนะครับหรือว่าเอาเขาอาจจะอยู่ในบริษัทที่ดีแต่ตัวเขาเนี่ยอาจจะอยากได้มากกว่าที่อยากจะ ช่วยให้คนสาเร็จแต่มันก็จะมีจํานวนกลุ่มคนจํานวนหนึ่งที่เยอะพอสมควรครับที่ทําธุรกิจนี้แล้วก็ประสบความสําเร็จแล้วก็ทําเป็นอาชีพที่เป็นกระเป๋าหลักทางที่1ทึงทางที่2ทางที่3ของครอบครัวแล้วก็เขาสามารถที่จะช่วยสร้างให้คนเนี่ยประสบความสําเร็จหรือมีรายได้กระเป๋าที่2ที่ดีเยอะแยะมากมายได้เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วแน่นอนว่าคนที่มีอคติก็ยังมีคติอยู่นะบบางคนเขาเอาไปเปรียบเทียบกับการทาธุรกิจเครือข่ายแบบนี้ว่าเป็นแชร์ลูกโซหลอกลวงเงินต่างๆนานาเนี่ยเรามีความคิดด้านนี้อย่างไรบ้างครับก็จริงๆแล้ว เอาง่ายๆหลักการในการเขาเรียกว่าคัดแยกแล้วกันนะครับก็คือว่าคำว่าใช้ลูกโซ่กับธุรกิจเครือขายนใช้ลูกโซ่แน่นอนว่าเป็นธุรกิจที่หนึ่งกฎหมายนะครับไม่ได้รับอนุญาตนะครับตามตามใบสคบอย่างที่2สินค้าก็ ไม่มีนะครับหรือถ้ามีก็ไม่ได้รับออยอนะครับ <ฮะ S 2> แต่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก่อนที่เราจะทําเราต้องไปยื่นขออนุญ,ญาต <ฮะ S 2> ครับจากหน่วยงานของสคบก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยเข้าไปปรึกษากับเขาว่าการทําธุรกิจโมเดลแบบนี้แพลตฟอร์มแบบนี้การทําธุรกิจแผนการตลาดแบบนี้ทางสคบอ,อนุญ,ญาตเรา ถูกต้องหรือเปล่าผมว่าช่วงนี้หลายๆคนคงคิดหาธุรกิจเสริมแล้วล่ะเพราะว่าแน่นอนว่าในที่เราเกิดวิกฤตโควิดแบบนี้มีอาชีพเดียวไม่พอแน่นอนอยากจะมีอาชีพเสริมที่ทําอย่างไรเนี่ยหนึ่งไม่ต้องลงทุนมากแล้วก็ได้ผลตอบแทนกลับมาที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้อาจจะไม่ได้ร่ารวยอะไรหรืออาจจะถ้าขยันหน่อยก็ร่ารวยไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าทาอย่างสม่าเสมอเนี่ยก็สามารถจะเลี้ยงดูตัวเองได้ในช่วงวิกฤตแบบนี้เอางี้ขอเวลาไปนั่งคุยลึกๆได้ไหมครับผมว่าอินดี้มันแต,ตกต่างกับธุรกิจเครือข่ายอย่างอองรคคับุณก้โม มีเวลาให้ผมใช่ไหมวันนี้เพราะจริงๆผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเครือข่ายที่ไม่ค่อยดีครับผมเพราะว่าผ่านการถูกชักชวนมาเยอะแล้วก็เสียเงินกับตรงนี้ไปเยอะพอสมควรเหมือนกันก่อนอื่นเลยอยากจะรู้จักธุรกิจเครือข่ายจริงๆเลยว่ารูปแบบของธุรกิจเครือข่ายจริงๆมันเป็นอย่างไรครับรูปแบบธุรกิจเครือข่ายจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือการแค่เปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้ นะครับโดยปกติแล้วเราเดินเข้าไปซื้อของตามซูปปเปอร์มาร์เก็ตตามอะไรต่างๆนานา,นาเราแปรงฟันอาบน้ำสราะผมหรือบางคนตอนนี้มันก็จะมีตลาดเพิ่มเติมเป็นตลาดของพวกอาหารเสริมหรือสกินแคร์ที่เราเราจำเป็นต้องใช้มากขึ้นซื้อของเหล่านี้ผ่านช่องทางปกติเราไม่เคยได้อะไรคืนยกเว้นเงินทอนใช่ครับแต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าเป็นแพลตฟอร์มของ MLM เธุรกิจครข่ายก็คือว่าเปลี่ยนที่ซื้อที่กินที่ใช้แล้วสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ อย่างแรกอย่างที่2ถ้าเกิดสามารถรวบรวมกลุ่มผู้บริโภคเหล่านี้เข้ามาได้นะครับเราก็จะมีมีรายได้เพิ่มเติมเข้าไปคือว่าจริงๆแล้วสินค้าที่เราใช้ในเชลล์เราซืซูปเปอร์มาร์เก็ตส่วนใหญ่เนี่ยฮะสี่สิบเป็นี่ยเป็นค่าการตลาดและค่าดิสติบิวชั่นหลักการก,ก็คือว่าเราเอาสิ่งสิ่งเนี้ยมาให้กับสมาชิกดีกว่าที่ไะใ้เป็นค่าโฆษณาหรือค่าดิสติบิวชั่นก็คือว่าเป็นเหมือนสหกรณ์ เนเหมือนแพลตฟอร์มเป็นทุดรวมของการกระจายรายได้เข้าสู่สมาชิกนี่คือว่าเราก็เป็นแพลตฟอร์มที่มีระหว่างคนที่อยากเอาสินค้ามาขายกับคนที่อยากทําธุรกิจทีนี้มันมีบริษัทหลากหลายที่ทำเอ็มเอ็มนี่ที่คุณต้องบอกมี4 500บริษัทมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจนี้เป็นสิบล้านคนอินดีมันแตกต่างจากบริษัท M อ MM ็อื่นอย่างไรบ้างครับผมในธุรกิจเครือข่ายทั่วไปการที่จะทํารายได้กับบริษัทนั้นๆจะต้องซื้อสินค้าของบริษัทนั้นๆ แต่ทีนี้เนี่ยเรามีแพลตฟอร์มอันหนึ่งครับที่เป็นแอฟเฟ i a t เก็คือว่าหมายความว่าปกติแล้วเนี่ยเราซื้อสินค้าอะไรอยู่เราซื้อชิ้นเดิมที่เดิมแต่เปลี่ยนช่องทางการซื้อนิดนึงอินดีม e จะมีเว็บไซต์ตัวหนึ่งครับชื่อพันล้าน com ที่รวบรวมเอาช็อปออนไลน์ต่างๆเข้ามาไว้ที่เรานะครับเราเป็นเกตเวย์ให้สมาชิกของเราเนี่ยสามารถไปช้อปปิ้ง ผ่านออนไลน์ได้1ปลอดภัย2ไม่ต้องไม่ต้องเดินทางนะครับสก็คือซื้อของอย่างเดิมหมูเห็ดเป็ดไก่ก็มีผักก็มีครับครบทุกอย่างเลยครับผมบริทภคครบหมดเลยที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วใช่ครับเพียงแต่เปลี่ยนวิธีการซื้อวิธีการซื้อใช่ครับมาซื้อออนไลน์ใช่ครับแต่ก็ซื้อกับเจ้าเดิมที่เราไว้ใจนี่แหละถูกต้องครับผ่านทางอินดีมใช่ครับแล้วผลประโยชน์ที่คนซื้อได้ได้อะไรครับ ก็อาจจะได้เป็นแคชแบ็กกลับไปนะครับส่วนตัวถ้าใครซื้อคนอนั้นได้ยิ่งซื้อมากยิ่งได้มากแต่มันสามารถไปได้ไกลกว่าน,นั้น mm hmm. ก็คือว่าในอินดีมเนี่ยสมมุติตัวตัวเราเราซื้อเราได้เราไปรวบรวมคนที่ซื้อของพวกนี้อยู่แล้วเข้ามาอยู่ในองค์กรของเราอยู่ในทีมของเราเขาซื้อเราก็ได้ส่วนส่วน,ส,วน,ส,วนส่วนต่างของค่าการตลาดกลับไปด้วย mm hmm. คนซื้อก็ได้ด้วยส่วนใหญ่ของ MM m ็ก็จะเป็นแบบนี้โดยเฉพาะอินดีมคืออินดีมถูกสร้างขึ้นมาเพราะเป็น แพลตฟอร์มสำหรับคนที่อยากจะขายของคือคนที่มีธุรกิจคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ SME เจ้าของโอทอปอย่างธุรกิจเนี่ยมีช่องทางกระจายสินค้ามันจะมีสักกี่ที่นะฮะที่เวลาเราลงทุนเนี่ยลงทุนแค่หลักพันบาทหรือตอนช่วงนี้ไม่ต้องลงทุนเลยแล้วก็มีคนมาสอนมีคนมาทำมีคนสําเร็จอยู่แล้วแล้วก็มาคอยบอกมาคอยโค้ชปัจจุบันอินดีมีสมาชิกทั้กี่คน เจ็ดหมื่นครับแอคทีฟเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นคนคมีคู่ค้าในหนังสินค้าต่างๆที่อยู่ในอินเดียนี้เยอะขนาดตั้งแต่แบบสกินแคร์อาหารเสริมยาสีฟันไปจนถึงน้ำพริกเผาก็มีตรงนี้คุณน,นอ็อตขอเป็นตัวแทนในการหาคำตอบจากคุณโอมและคุณก้องว่าธุรกิจเครือข่ายมีคนสำเร็จจริงไหมหลอกลวงหรือไม่และหากจะเข้ามาทำธุรกิจนี้ต้องทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จถ้าพร้อมแล้วไปติดตามกันต่อเลยครับ จุดนี้น่าสนใจในในฐานะผู้บริโภคแล้วกันนะที่ยังไงก็ต้องซื้อของใช้จําเป็นในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเปลี่ยนช่องทางในการซื้อมาซื้อผ่านตรงนี้แถมได้แคชแบ็กกลับไปได้คะแนนกลับไปทีนี้สําหรับคนที่อยากจะทําธุรกิจอยากมีอาชีพเสริมมาทํากับอินดีเนี่ยถามจริงๆเคยมีคนสําเร็จจริงๆไหมเคยมาเพราะว่าเราจะเห็นภาพแบบเอาตรงๆนะที่ผ่านมาคนทําธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็จะแบบขับรถสปอร์ต ไปถ่ายรูปที่เมืองนอกขายของแพงๆอะไรเงี้ยมันสําเร็จจริง,รงๆหรือเปล่ากับธุรกิจก็ยืนยันครับว่ามีคนสําเร็จจริงอันนี้คือทั้งในอินดีมแล้วก็หลายๆบริษัทด้วยนะครับนี่แต่ว่าก็หลายคนแล้วแต่เขาจะพรีเซนต์แบบไหนแต่ของธุรกิจอินดีมเราจะเป็นบริษัทที่ชอบคุยอะไรแบบตรงไปตรงมานะครับแล้วเราก็ เกิดขึ้นมาจากการที่คนสําเร็จของเราเนี่ยเคยเป็นหนี้กันมาเยอะมากนะครับตอนนี้ความสําเร็จของเขาก็คือเขาปลดหนี้ได้ภายในระยะเวลาอันสั้นหลายคนมา,มากๆนะครับตัวอย่างก็มีหน,นี้4ล้านใช้เวลา3-4เดือนปลด4ลล้าน3 4เดือนปลดหน,น,นี้หมดหรอครับแต่เขาทําจริงจังมากนะครับ,รบเขาใช้เวลาก,กับธุรกิจเนี่ย 24ชั่วโมงเนี่ยแรกว่าแทบจะทําธุรกิจแบบนี้ติดต่อกันเลย4เดือนพยายามสร้างทีมพยายามสร้างเครือข่ายผู้บริโภคข,ของเขาตอนนี้ผ่านมาประมาณเกือบเกือบ 2>, <ๆ>2ปีแล้วเขาก็มีรายได้รวมกันหลักเป็นหลายสิบล้านบาทแล้วแต่ความขยันของแต่ละคนครับเพราะว่าบริษัทอินดีมเราก็สื่อสารตรงๆเราไม่ได้เป็นโฆษณาชวนเชื่อว่าเข้ามาแล้วสมัครปุ๊บจะรวยทันทีนั้นธุรกิจเครือข่ายมันก็เป็นอาชีพหนึ่งมันเป็นธุรกิจหนึ่งที่จะต้องทํางาน อินดีมก็จะมีคำหนึ่งขึ้นมาคือออนไลฟ์สไตล์แต่ละคนถนัดแบบไหนทำแบบนั้นแต่เราจะมีวิธีการมีโค้ชสอนมีมีคนมาสอนให้จากคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วในการทำวิธีการต่างๆนานาเหล่านั้นมาสอนคนนี้ถนัดแบบนี้เราเอาโค้ชคนนี้ไปสอนเพื่อให้เขาใช้วิธีการที่เขาถนัดออกไปทำไรายได้จากการที่เขาเป็นออนไลฟ์สไตล์ของเขาเอง ผมว่าแต่ละบริษัทแต่ละแบรนด์ก็มี c u เจอร์ที่แตกต่างกันไปซึ่งก็ผมก็ตัดสินใจอยู่ยากเหมือนกันตอนแรกก่อนที่จะก่อตั้ง In ream, อินดีมฮะแต่คุณน็อตบอกว่าบางคนเขาก็ลดปอตบางคนก็โชว์ไลฟ์สไตล์ที่ไปเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า c u เจอร์ของอินดีมก็คือว่าเขาก็เริ่มต้นจากคนที่เป็นหนี้แล้วเวลาเป็นหนี้มันเป็นทุกข์พอเป็นเป็นทุกข์ก็คือว่าอยากจะหาทางปลดหนี้พเพราะเราพิสเส้ว่าเราปลดหนี้ได้หรือ,อยังเราช่วยคนปลดหนี้ได้กี่คน อันนี้คือหน้าที่ของอินดีมก็คือว่าสเตษที่หนึ่งก็คือว่าช่วยคนปลดหนี้ให้ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นให้ได้อย่างที่คุณโอมบอกว่าผู้นําของเราเนี่ยฮะหรือสมาชิกของเราเนี่ยมีคนที่มีรายได้นะครับเพราะอินดีมเปิดมาประมาณเกือบเกือบสปีแล้วมีคนที่เคยได้รับรายได้จากอินดีมเกินี่กิ20ล้านบาทขึ้นไปมีหนึ่งคนเกิน10ล้านไปมีอกหนึ่งคนมีรายได้เกินล้านไปมีประมาณสัก50คนมีรายได้หลักแสนเนี่ยมีประมาณร้อยคนมีรายได้หลักพันนะฮะมีเป็นหมื่นคน นี่คือสิ่งที่อินดี้ทำให้เกิดขึ้นในช่วงเวลา2ปีนี้อันนี้คือแสงสว่างปลายอุโมงค์ความฝันอีกแล้วว่าโอันจะปลดหนี้ได้แล้วทำยังไงจะเดินทางไปถึงแสงสว่างตรงนั้นได้มันจะทำยังไงได้วิธีการทำจริงๆแล้วธุรก,กิจเครือข่ายมันไม่ยากเลยบางคนเข้ามาแล้วทำทำไม่สำเร็จมันก็แค่ยังไม่สำเร็จเพราะว่าจริงๆแล้วในการทำธุรก,กิจส่วนตัวหรือจะจะซักเซสจากจากอาชีพใดๆก็ตามมันจะต้องใช้เวลา 3ปี5ปี10ปีบางคนเป็น10ปีเพิ่งจะสําเร็จในอาชีพที่ตัวเองทําแต่ธุรกิจเครือข่ายพอเข้ามาแล้วเขาถูกเขาถูกขายฝันถูกขายความคาดหวังว่าจะสําเร็จในระยะเวลาอันสั้นเขาก็เลยเข้าใจว่า3เดือน6เดือน1ปีจะสําเร็จมันมีคนสําเร็จในระยะเวลาอันสั้นแบบนั้นจริงแต่เขาจะชอบเข้าใจผิดว่าสมัครเข้ามาแล้วไม่ต้องทําอะไรเลยนั้นธุรกิจอินดีมก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วใช้เวลากับมันด้วยความเข้าใจเคล็ดลับของธุรกิจเครือข่ายในความเข้าใจผมคือเราต้องเข้าใจธุรกิจ ถ้าเราเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนธุรกิจทั่วไปธุรกิจหนึ่งครับว่ามันต้องใช้เวลากะว่าจะเรียนแค่3เดือนแล้วสําเร็จมีไรายได้มากกว่าหมอมันก็เป็นไปไม่ได้ครับดูเหมือนจะพูดแฟกต์ามจริงส่วนใหญ่ไม่ได้ขายฝันมากผมว่าความทาานน้าทายและก็สเสน่ห์ของธุรกิจเนี้ยก็คือว่า ROI return of investment ก็คือว่าการลงทุนในแง่ของตัวเงินนะที่ต่ำกวธุรกิจอื่นถ้าสมมติธุรกิจเครือข่ายเนี่ยลงทุนเขาลงทุนกัน2500บาท 1000บาทหรือตอนนี้ไม่ต้องลงทุนแล้วก็มีเงินค่อยเอามาจ่ายแต่ว่ารีเทิร์นที่กลับมาถ้าใส่ความพยายามใส่ความเข้าใจใส่เวลาเข้าไปมีโอกาสจะได้จับเงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านมีเห็นแล้วเป็นไปได้งพูดถึงความเสี่ยงแรกเลยแล้วกันนะความเสี่ยงแรกคือหนึง่งต้องเปิดใจรับธุรกิจนี้ก่อนและสิ่งที่ต้องเจอคือว่ามันมีโอกาสจะเสียเพื่อนหลายธุรกิจที่คนเริ่มทําเครือข่ายแล้วเอาตัวเองไปบอกว่าเฮ้ยฉันทําธุรกิจเครือข่ายนะมาทำกับเราสิ ส่วนใหญ่เพื่อนจะเบินหน้าหนีหมดเลยจริจะทํำยังไงให้ให้เขาเปิดรับเรามากขึ้นในการที่เราจะพูดถึงธุรกิจเครือข่ายที่เรากําลังจะทำะถ้าเป็นถ้าเป็นผมนะครับมสมมุติว่าถ้าผมต้องไปชวนเพื่อน ผมก็คงคุยตรงๆแหละเพราะว่าการเสียเพื่อนผมมองว่ามันเกิดจากการที่เราไม่ได้พูดความจริงกับเขาแต่น,นี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปคุยเหมือนเดิมเลยคือเคล็ดลับในการทําธุรกิจเครือข่ายคือมันต้องเข้าใจถ้าเกิดเราเข้าใจในธุรกิจเครือข่ายเราจะสามารถคุยกับเขาได้เช่นสมมติพี่น็อตครับผมทําธุรกิจเครือข่ายชื่ออินดีม นะครับมีพี่ก้องเป็นประธานน,นู่นนี่อะไรเงี้ยทีนี้เขาก็แบบเฮ้ยเครือข่ายเหรอก็จะแบบเริ่มตกใจใเริ่มยี้อยากจะบบวิ่งหนีมมผมก็จะถามก่อนพี่น็อตครับในความเข้าใจธุรกิจของพี่ในธุรกิจเครือข่ายของพี่พี่เข้าใจแบบไหนบ้างพี่น็อตก็จะอธิบายมาแต่สี่ห้าข้อผมก็บอกว่าอะไรที่คุยมาทั้งหมดที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือเป็นสิ่งที่เขาเข้าใจผิดอยู่พี่น็อตเข้าใจผิดอยู่ผมก็บอกว่าอันนี้แสดงว่า เป็นนิยามความเป็นธุรกิจเครือข่ายของพี่น็อตไม่ตรงกับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าความเป็นธุรกิจเครือข่ายของผมให้พี่น็อตฟังก็คืออินดีนเน้นพูดความจริงไม่ได้มาขายฝันอะไรมากมายแล้วก็อินดีมเริ่มต้นจากดิจิตอลแพลตฟอร์มซึ่งส ну ่วนใหญ่สมาชิกของเราก็คือแนะนํากันในดิจิตอลแพลตฟอร์มซึ่งก็บอกตรงๆอยู่แล้วว่านี่คือธุรกิจอินดีมคุณอยากดูก็ดูถ้าคุณสนใจก็ติดต่อมา ลงทุนเริ่มต้นในอินดนเท่าไหร่ก็เริ่มต้นที่หลักพันครับเป็นเงินลงทุนนะฮะ<ม>สำหรับเริ่มต้นแต่ว่าไม่รวมว่าต้องเอาใจที่ไปใส่ความเข้าใจที่ไปใส่หรือว่าเวลาเข้าไปใส่คุณอมครับอย่างผมก็ทําสินค้าหลายอย่างนะที่ขายนะผมอยากจะมาร่วมกับอินดีนเอาของผมมาขายกับอินดีนเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เลยครับก็ตอนนี้เราเปิดแพลตฟอร์มอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นเว็บไซต์ชื่อถูกดีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ,รบซึ่งตัวเนี้ย มันจะเป็นเว็บไซต์ที่เหมือนกับเป็นช้อปปิ้งออนไลน์อีกอันหนึงห่งสินค้าของคนไทยอดีเยอะแยะมากมายแต่ว่าอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนหรือไม่ได้รับการทําตลาดที่ถูกต้องนะเราเรามีลูกค้ารองรับอยู่แล้วประมาณ7 0,000กว่าคนเราสามารถเชิญชวนเข้ามาได้เต็มที่เลยครับเรา,เร,ารับแบบอลิมิตเลยความรู้สึกเหมือนอินดีนเป็นร้านค้าออนไลน์มากกว่าที่รวมสินค้าหลากหลายนะแต่คนที่เป็นสมาชิกได้ไประโยชน์จากมันในการใช้จ่ายตรงนี้สุดท้ายแล้วครับก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ดูเทปนี้จนจบนะ อาจจะยังไม่เปิดใจในการรับธุรกิจเครือข่ายอาจจะฟังไว้ชั่งใจอยู่หรือยังไม่ตัดสินใจเลยจะพูดให้เขาเหล่านั้นมั่นใจในธุรกิจเครือข่ายว่าเขาจะไม่โดนหลอกและเขาสามารถที่จะมีรายได้เสริมจากธุรกิจเครือข่ายอย่างไรได้บ้างครับผมเห็นคนหลายคนหลากหลายอาชีพที่ประสบความสาเร็จในธุรกิจเครือข่าย <c oughs> เขาเริ่มต้นจากการที่ไม่ชอบ <c oughs> แต่เขาไปชอบที่ผลลัพธ์วันนี้ตัวเราอาจจะทําธุรกิจส่วนตัว เราอาจจะทําทุกงานประจําหรือทําอาชีพต่างๆเราอาจจะไม่ชอบอาชีพนั้นแต่เราชอบผลลัพธ์เพราะเราได้รับเงินเดือนเราได้รับกําไรเราได้รับค่าคอมมิชชั่นต่างๆเหมือนกันครับธุรกิจเครือข่ายมันก็เป็นแค่ธุรกิจธุรกิจหนึ่งที่มันมีผลลัพธ์นะแล้วมันมีความสําเร็จชัดเจนที่ให้เห็นมันมีบริษัทที่ดีและมันก็มีบริษัทที่ไม่ดีเพราะนั้นแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาลองแค่ศึกษาเพื่อดูว่าผลลัพธ์ที่ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขาให้เนี่ย ตอบโจทย์ชีวิตเราไหมถ้าผลลัพธ์ใช่ก็เข้ามาศึกษายังไม่ต้องลองก็ได้แค่นั้นเองครับ,รบสุดท้ายก็เปิดใจลองศึกษากับมันแล้วคุณก็เลือกอเองว่าธุรกิจไหนเหมาะกับคุณบริษัทไหนเหมาะกับคุณบริษัทไหนตรงจรุดเดกับคุณบริษัทไหนจริงใจกับคุณแค่ไหนแค่เปิดใจลองลองรับมันสักนิดหนึ่งนะครับผมหลายคนอาจจะกังวลใจหลายคนอาจจะไม่สบายใจว่าทําไมพวกเราถึงมาทําธุรกิจเครือข่ายทำไมธุรกิจ MLM ทำามธุรกิจเน็ตเวิร์ r มาเก็ตติ้งพวกเราไม่ได้ทําแค่นี้เราทำอินดีม เพราะเราเชื่อว่าเราจะไปไกลกว่าน,นี้เราจะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนไทยเราจะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนที่ต้องการที่จะมีรายได้เสริมรายได้พิเศษและคนที่ต้องการที่จะเปิดโอกาสให้กับชีวิตครับนี่คือสิ่งที่พวกเราจะทํากับอินดีนครับเพราะเราเชื่อว่าทุกอาชีพล้วนมีคุณค่านในตัวเองจงภูมิใจในทุกหยาดเหงื่อที่ทำเพื่อคนข้างหลังจงภูมิใจหากธุรกิจนั้นสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวได้เราหวังว่า อายุน้อยล้ลน EP พิเศษนี้จะเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อธุรกิจเครือข่ายด้วยใจที่เปิดกว้างมากขึ้นเพราะโอกาสมีอยู่ทุกที่ขอเพียงคุณมองเห็นและรู้จักที่จะควายคว้ามันอายุน้อยร้อยล้าน THE SPECIAL